สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม จะมาตีตู้เบส 12 นิ้วนะครับผมเบส 12 นิ้วเป็นสูตรเทอร์โบนะครับผม อันนี้เป็นงานตะปู นะครับผมงานตะปูตีมือล้วนๆนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผม ตะปู ล้วนๆนะครับผม นะข้างในก็ไม่ได้อัดกาวเลยนะครับผม กาวเกลืออะไรไม่ได้อัดเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับผม จะไม่มีรอยกาวเลย นะครับ นี่คือเป็นงานตีมือล้วนๆเลย นะ ไม่รู้ว่ามันจะดังหรือจะดับนะครับผม นี่อีกใบยังไม่ได้ประกอบนะครับอีกใบ อันนี้ก็ เป็นตัวทดลองแล้วนะครับ2ใบ นะครับผม ผมจะใส่ดอกนี้นะครับผม นี่ครับเป็น12นิ้วนะครับเป็นโครงปั๊มบ้านๆโครงปั๊มบ้านๆอันนี้ก็จะเป็นตู้เสียงกลางผมนะครับ นี่นะครับผมประกอบเสร็จแล้วใบหนึ่งนะครับผมไม่มีซิลิโคน นะครับผมอุด ตามข้างๆนะครับหรือป้ายตามข้างๆอะไรเลยนะครับดิบๆเลยนะครับ นี่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่า นี่ครับผมอีกใบหนึ่งยังไม่ได้ประกอบนะครับผม เดี๋ยวผมมาประกอบอีกใบหนึ่งเสร็จเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ จะลองให้ฟังครับ สวัสดีครับตอนนี้ใบที่2นะครับเริ่มประกอบแล้วนะครับผม นะฮะ
ขอบคุณมากครับความรักทำให้ตาบอดครับ Body Slam ขอบคุณมากครับผม
ผมประกอบแล้วนะครับผม ไม่ได้ ทากาวหรืออัดซิลิโคนอะไรเลยนะครับผมข้างๆผมดิบๆเลยนะฮะ
ขอบคุณมากนะฮะไปกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ
นี่นะฮะ นู่นครับใบแรก
นี่ต้องนับถือความพยายามของโคโค่บาร์ทุกท่านนะครับผม
นะครับผมนะ
สามารถฝ่าสายฝนมากันได้ในวันนี้นะฮะ
ใส่ดอกแล้วนะครับใบแรกเปิดเบาๆนะครับ นี่ก็แค่ อันนี้ก็รอแค่ใส่
เพลงต่อไปครับผมวีนัสครับ
ขอบข้างนะครับเอาไว้ยึดฝานะครับผมก็ เสร็จแล้วนะครับผมใส่ขอบข้างเนี่ยเอาไว้ยึดฝาก็เสร็จแล้วนะครับผมใบนี้ แล้วก็เหลือนะครับผม เสียงกลาง2ใบนะครับเสียงกลาง2ใบ เดี๋ยวค่อยๆทำครับเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ ผม ต่อ ใบนี้กับใบนี้นะครับ2ใบนะครับอันนี้ไม่มีดอกนะครับ นี่ครับ
จะมองมาที่ฉัน นึกดูทำให้เหงาให้เรายังต้องหวั่นไหว กับตอนที่ใครต่อใครมากมายก็เหงาเหลือเกิน จะถามดวงดาวมีใครไหมที่นั่น
นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม
หรือเป็นแค่เพียงก้อนหิน